สวัสดีครับพี่น้อง FC พาเลาะครับ พี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งงัวงามๆ คือเก่าครับมื้อนี้นะครับ นี่คือน้ององุ่น ลูกสาวของวีโก้ 2 ล้านสารคามนะครับ มื้อนี้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันชัดๆ นะครับ พุ้น เบิ่งตนเบิ่งโตลาวพี่น้องครับ พุ้น นี่ นี่ครับพี่น้องครับ ย่นๆ ครับพี่น้องครับ ย่นๆ เต็มๆ แม่นี่เป็น CY นะครับ น้ององุ่นตอนนี้ก็วัดเข้าไป 140 พี่น้องครับ เมื่อวานนี้ผมว่ามัน 130 กว่า มาวัดแล้วได้ 140 ครับพี่น้องครับ พุ้น เห็นบ่ ย่นๆ ครับพี่น้อง ย่นๆ นี่ มาเปิดราคาให้พี่น้อง FC เฮาเอาไปพัฒนากันมื้อนี้ เบิ่งกันแบบชัดๆ ช้าๆ ซ่าๆ นะครับ อายุ 12 เดือน ปีหนึ่งพอดีพอดีพี่น้องครับ เบิ่งตนเบิ่งโต เบิ่งหน้า เบิ่งแข้งเบิ่งขา ย่นๆ ครับพี่น้อง พุ้น เห็นบ่ สีนี่ โอ้โห สีนี่เต็มพิกัดเลยนะครับ นี่ เห็นบ่ นี่แม่ลาวนะครับ แม่ลาว นั่นแม่ลาวนะครับ พี่น้องครับ นั่น นี่แม่ลาวครับ แม่ได้น้องละครับ ได้น้องพอดีครับ พุ้น แม่ 157 58 ครับ ความสูง นั่นแหละครับ แม่กับน้องครับ นี่ หัวหลุนๆ ครับพี่น้องครับ นี่ หัวหลุนๆ นะครับ มาเบิ่งด้านท้ายครับพี่น้อง มาเบิ่งด้านท้ายบัดนี้ เบิ่งด้านท้ายน้ององุ่น เบิ่งท้าย เบิ่งเงาหาง เบิ่งเงาหางครับพี่น้องครับ เบิ่งเงาหาง พุ้น เบิ่งกันซ่าๆ มื้อวานนี้บ่ได้เบิ่งกันซ่าๆ ปานใด นี่ นี่ เป็นจั่งใด เบิ่งสี เบิ่งสีว่าเข้มขนาดใดนะครับ เบิ่งสีว่าเข้มขนาดใดครับพี่น้องครับ พุ้น พุ้น เบิ่งเอาเลยครับพี่น้องครับ พุ้น เบิ่งตาดหลังนะครับ เบิ่งตาดหลัง เบิ่งประทัดหลัง ทุกเม็ดนะครับ ของแท้ทุกเม็ดครับพี่น้องครับ นี่ ทุกเม็ดเลยครับ ของแท้ครับ นี่ครับ ชัดๆ ซ่าๆ ลูกสาววีโก้ 2 ล้านสารคามนะครับ พี่น้องเคยเห็นในคลิปฟาร์มงัวดัง พี่น้องสิรู้จักสายพันธุกรรมลาวนะครับ นี่ เอกสารใบหลอดครบนะครับพี่น้อง เอกสารใบหลอดครบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครบทุกอย่างนะครับ พี่น้องที่อยู่ใกล้อยู่ไกลหรือว่าที่มาเบิ่งบ่ได้นะครับ เอา ผมก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งกันชัดๆ เลยนะครับ นี่คือน้ององุ่น พุ้น พุ้น เอา เบิ่งเลยครับพี่น้องครับ นี่ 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 คันพี่น้องสนใจทักกันเข้ามาครับพี่น้องครับ ทักกันเข้ามาเลยครับพี่น้องครับ ทักกันเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 064-680-7431 064-680-7431 มีบริการพี่น้องนะครับ ส่งฮอดบ้านนะครับ กับราคาแบบย่อมเยา 70,000 กับ 7,000 ต่อรองได้ครับพี่น้องครับ 70,000 กับ 7,000 เป็นราคาที่ต่อรองได้ครับพี่น้องครับ น้ององุ่น ลูกสาวเจ้าวีโก้ แม่ซีวายครับพี่น้องครับ เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่ให้เกียรติติดตาม ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องครับ